เมื่อเจ้าเมกาโลดอน ฉลามอายุล้านปี ได้หลุดออกมาจากก้นมหาสมุทรและได้เข้าไปปะทะกับน้องหมาชิสุ ถึงน้องจะตัวเล็ก แต่เสียงอันทรงพลังของน้องก็ทำลายล้างสูง น้องไม่เคยกลัวใคร ถึงแม้มันจะตัวใหญ่แค่ไหน และนี่คือเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ สวัสดีค่ะอยู่กับนุ่นช่อง ManawMovie กับหนังที่มีชื่อว่า The Meg โคตรหลามพันล้านปี ปี 2018 เริ่มเรื่องมาที่ทะเลลึกล่องมหาสมุทรฟิลิปปินส์ หน่วยกู้ภัยได้เข้าไปช่วยชีวิตคนที่ยังติดอยู่ในเรือดำน้ำลำหนึ่ง ชายคนนี้มีชื่อว่าโจนาส เขาเป็นพระเอกของเรื่องนี้ เขาได้นำทีมช่วยเหลือลงมาช่วยชีวิตคนในเรือดำน้ำ จากนั้นเขาก็สังเกตเห็นได้ว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ข้างนอกเรือ และมันก็พยายามทำลายเรือดำน้ำลำนี้ด้วย โจนาสก็ได้สั่งให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนกลับไปที่เรือกู้ภัยเดี๋ยวนี้ ระหว่างที่เขาช่วยชีวิตคนเข้ามาในเรือกู้ภัย เพื่อนร่วมทีมอีก2คนก็ติดอยู่ในเรือดำน้ำและเรือดำน้ำก็กำลังจะแตก โจนาสจึงตัดสินใจทิ้งพวกเขาทันที และนำยานกู้ภัยออกจากเรือดำน้ำ แต่หมอก็ได้ถามว่าทำไมไม่ช่วยพวกเขา แต่โจนาสก็บอกว่าช่วยไม่ได้ ไม่งั้นพวกเราจะตายกันหมด จากนั้นเรือดำน้ำก็ได้ระเบิด และเวลาก็ผ่านไป 5 ปี ที่นี่คือสถานีวิจัยมานาวัน นอกชายฝั่งของจีน ชายคนนี้มีชื่อว่ามอริส เป็นเศรษฐีพันล้าน และเป็นนายทุนให้กับสถานีวิจัยที่นี่ ส่วนชายคนนี้มีชื่อว่าด็อกเตอร์จาง เป็นผู้ก่อตั้งสถานีนี้ขึ้นมา เธอคนนี้มีชื่อว่าซูยิน เป็นลูกสาวของด็อกเตอร์จาง และเป็นหัวหน้านักชีวะของที่นี่ส่วนเด็กคนนี้เป็นลูกสาวของเธอเอง มีชื่อว่าเหมยหลิน ซึ่งพวกเขาก็คิดว่าที่ก้นสมุทรในชั้นเทอร์โมไคลที่เย็นเป็นน้ำแข็ง อาจมีโลกใหม่อีกใบ พวกเขาจึงได้ส่งยานออริจินลงไปสำรวจที่นั่น โดยมีลอรี่เป็นคนขับยานพร้อมกับลูกเรืออีก2คน เมื่อยานออริจินผ่านชั้นหมอกลงมาได้ พวกเขาก็ได้เจอเข้ากับโลกใบใหม่ ซึ่งก็มีสิ่งมีชีวิตที่หายากมากมายในที่แห่งนี้ พวกเขาก็ได้ปล่อยไฟเพื่อเพิ่มแสงสว่างในพื้นที่ แต่ว่าพวกเขาก็ดีใจได้ไม่นาน มันก็มีบางอย่างพุ่งมากระแทกใส่ยาน โตชิก็บอกว่ามันมีขนาดที่ใหญ่มากและก็เร็วด้วย ซึ่งลอรี่ก็ได้พูดถึงโจนาสก่อนที่สัญญาณภาพจะขาดหายไป พวกเขาก็ไม่สามารถติดต่อยานออริจินได้ แต่รู้แค่ว่าพวกเขายังไม่ตาย เพราะยังจับสัญญาณชีพของพวกเขาได้อยู่ แต่ก็มีเวลาอีกแค่ 18 ชั่วโมง ก่อนที่ถังออกซิเจนจะหมด พวกเขาก็ได้วางแผนกัน เพื่อที่จะลงไปช่วยเหลือยานออริจิน แต่ทว่าน้ำลึกขนาดนั้นก็ยังไม่เคยมีใครลงไปกู้ภัยได้ แต่แม็กก็บอกว่ามีอยู่1คนที่สามารถลงไปกู้ภัยในน้ำลึกขนาดนั้น แล้วกลับออกมาได้ คนนั้นก็คือโจนาส แต่หมอก็บอกว่าไม่เอาโจนาส เพราะคราวก่อนที่ดำน้ำลงไปลึก จึงทำให้เขาสติแตก และปล่อยทิ้งลูกเรือให้ตายอยู่ที่นั่น แต่แม็กก็ได้เถียงกับหมอว่าโจนาสได้บอกว่ามีบางอย่างที่ใหญ่มาก และมันสามารถจมเรือดำน้ำนิวเคลียร์ได้ แต่ด็อกเตอร์จางก็ได้บอกว่าก่อนที่สัญญาณออริจินจะขาดหายไป ลอรี่ได้บอกว่ามีบางอย่างที่โจมตีใส่ยาน บางอย่างที่เหมือนโจนัสเคยพูดเอาไว้ ซึ่งตอนนี้โจนัสก็อยู่ที่ประเทศไทย ดร.จางกับแม็กจึงได้บินมาที่ประเทศไทย แม็กก็เป็นเพื่อนซี้กับโจนัสและก็ได้มาขอความช่วยเหลือโจนัส แต่โจนัสก็ปฏิเสธพวกเขา แม็กจึงได้เอาเสียงที่บันทึกไว้ให้โจนัสได้ฟัง เมื่อโจนัสได้ยินเสียงลอรี่ เขาจึงยอมช่วย เพราะว่าลอรี่เป็นเมียเก่าของเขานั่นเอง ตัดภาพมาที่ยานออริจิน เมื่อพวกเขาซ่อมยานได้สำเร็จก็ได้ทำการเปิดไฟอีกครั้ง แต่พอพวกเขาเปิดไฟก็ได้มีบางอย่างเข้ามากระแทกใส่ยาน มันจึงทำให้ลอรี่ถูกไขควงแทงเข้าไปที่หน้าท้องของเธอ ลอรี่จึงสั่งให้ดับไฟ ไม่งั้นมันจะจู่โจมทุกครั้งที่มีแสงไฟ ส่วนทางด้านสถานี แจ็คก็ได้แจ้งว่าตอนนี้ถังออกซิเจนเริ่มรั่วแล้ว เหลือเวลาอีกแค่ 2 ชั่วโมงก่อนที่ออกซิเจนจะหมด ซูหยินจึงตัดสินใจใช้ยานไกเดอร์ลงไปลากยานออริจินขึ้นมา ส่วนลูกสาวก็เป็นห่วงแม่ของเธอ เมื่อโจนัสมาถึงและรู้ว่าซูหยินกำลังลงไปช่วยคนข้างล่าง เขาจึงไม่รอช้ารีบตามลงไปทันที แต่ระหว่างที่เขาลงมาในยานออริจิน เขาก็เจอเข้ากับเหมยหลิน ซึ่งเธอก็เป็นเด็ก8 ขวบที่ฉลาดมาก เหมยหลินก็ขอให้เขาช่วยแม่ของเธอ โจนัสก็สัญญาว่าจะช่วยแม่ของเธอกลับมาให้ได้ เมื่อโจนัสขับยานลงมา เขาก็ได้โยกฮีสเตอร์และเครื่องพยุงชีพ เพื่อส่งกำลังไปที่เครื่องยนต์ เพื่อที่จะทำให้ยานลงไปให้เร็วที่สุด จะได้ตามซูหยินลงไปให้ทัน แต่หมอก็บอกว่าถ้าเขาลงไปเร็วขนาดนี้ เขาจะหมดสติแน่ ส่วนซูหยินก็ลงมาถึงที่ยานออริจิน และก็กำลังจะลากยานขึ้นไป จู่ๆก็มีอะไรบางอย่างเข้ามากระแทกที่ยานของเธอ จากนั้นก็มีหนวดเข้าไปรัดที่ยานของเธอ ซึ่งมันก็คือปลาหมึกยักษ์นั่นเอง มันได้ทำการรัดยานไกเดอร์ จนตัวยานก็กำลังจะแตก แต่ระหว่างนั้นเอง จู่ๆหนวดปลาหมึกก็ได้คายออก เพราะโดนฉลามขนาดใหญ่ลากไปกิน ซึ่งทุกคนที่สถานีก็เห็นมันด้วย และโจนัสก็บอกกับทุกคนว่าเขาไม่ได้บ้า ทีนี้เชื่อเขาหรือยัง เมื่อโจนัสลงมาถึงก็สั่งให้ซูหยินปิดระบบไฟทั้งหมด และให้อยู่ในความมืด เพราะมันจะมองหาแสงไฟ แต่เธอก็ไม่สามารถปิดไฟได้ เนื่องจากระบบไฟของเธอเสีย เมื่อฉลามกำลังเข้าไปโจมตีเธอ โจนัสจึงได้ปล่อยภูไฟออกมา เพื่อดึงความสนใจให้มันมาหาภูไฟแทน จากนั้นโจนัสก็บอกให้เธอปล่อยแทงลอย เพื่อกลับขึ้นไปข้างบน เพราะยานไกเดอร์ของเธอเสียหายมาก จึงไม่สามารถทำอะไรได้ จากนั้นโจนัสก็ได้ลงไปช่วยเหลือพวกเขา ระหว่างที่กำลังพาตัวลอรี่และเดอะวอลเข้ามาในยาน เจ้าฉลามยักษ์ก็เริ่มเข้ามาใกล้พวกเขาแล้ว โตชิจึงตัดสินใจปิดประตูทันที และตัดการเชื่อมต่อของยานออก เพื่อให้พวกเขาหนีรอดออกไปได้ จากนั้นโตชิก็ได้ทำการเปิดไฟของยาน เพื่อล่อให้ฉลามมาหาเขา มันจึงทำให้ฉลามเข้ามากินเขาทันที จากการเสียสละของโตชิ มันจึงทำให้พวกเขารอดออกมาได้ เมื่อมาถึงสถานี ซูหยินก็ได้เข้ามาต่อว่าโจนัสว่าปล่อยทิ้งโตชิและไม่ยอมช่วยเหลือเขา แต่โจนัสก็ตอบไปว่าเป็นเพราะคุณต่างหากที่ส่งพวกเขาลงไป เมื่อซูหยินรู้เรื่องทั้งหมด จึงได้เข้าไปขอโทษที่ไปต่อว่าเขาอย่างนั้น ส่วนทางด้านหมอก็ได้ขอโทษโจนาสที่กล่าวหาว่าเขาบ้าและไม่ยอมเชื่อเขา ซูหยินได้บอกกับทุกคนว่าฉลามที่มาโจมตีมันคือเมกะโลดอน มันมีความยาวอยู่ที่ 70-90 ฟุต เป็นฉลามที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เมกะโลดอนเป็นนักล่าอันดับหนึ่ง อยู่บนสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ซึ่งมันก็ได้สูญพันธุ์ไปกว่า 2 ล้านปีมาแล้ว ส่วนทางด้านมอริสก็อยากให้ทุกคนรีบลงไปศึกษามัน ก่อนที่คนอื่นจะรู้ แล้วชิ่งตัดหน้าไปเสียก่อน แต่โจนาสที่ฟังอยู่ก็ไม่เห็นด้วย เพราะมันคงจะมีเหตุผลที่ชั้นเทอร์โมไคลขวางกั้นมันเอาไว้ แต่ถ้าคุณลงไปอีก ผมก็คงไม่ลงไปช่วย คนกับ The Meg ไม่ได้สู้กัน เป็นฝ่าย The Meg ต่างหากที่ล่าเรา ระหว่างที่เหมยหลินเดินเล่นอยู่นั้น เจ้าเม็กก็ได้จ้องมองเธอ เจ้าเม็กก็หวังที่จะกินเธอ จึงได้กัดเข้าไปที่กระจก มันจึงทำให้สถานีสั่นสะเทือน เมื่อซูหยินได้ยินเสียงร้องของลูกสาว ทุกคนก็เลยรีบออกมาและตามหาเหมยหลิน แต่ก็พบว่าเธอปลอดภัย เหมยลินก็บอกว่ามีปลาปีศาจอยู่ข้างนอกนั้น และก็ได้เห็นรอยกัดขนาดใหญ่อยู่ที่กระจก จากนั้นวาฬก็ได้โผล่มา โจนัสก็บอกว่าไม่มีอะไรก็แค่วาฬ แต่ซูหยินก็บอกว่า แล้วตัวแม่วาฬมันอยู่ที่ไหน จากนั้นเจ้าเม็กก็ได้โผล่มากัดวาฬไปกินทันที พวกเขาก็ได้มาตรวจสอบว่าเจ้าเม็กมันหลุดออกมาได้ยังไง ซึ่งตอนที่ยานออริจินระเบิด มันคงไปปล่อยความร้อนออกมา มันจึงทำให้ชั้นน้ำแข็งเทอร์โมไคลถูกเปิดออกชั่วขณะ เจ้าเม็กจึงได้หลุดออกมาทางนั้น แต่ตอนนี้ชั้นเทอร์โมไคลก็ได้ปิดไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีเรือจมไปแล้วถึง3ลำ พวกเขาจึงได้ออกมาล่าเจ้าเม็กทันที เมื่อพวกเขามาถึงก็พบกับซากเรือเป็นจำนวนมาก แต่เจ้าเม็กก็ยังว่ายอยู่แถวนี้ พวกเขาจึงได้วางแผนกัน แต่ถ้าจะเตรียมอุปกรณ์ในการจับเจ้าเม็กก็คงต้องใช้เวลาหลายนาที เพราะแค่2นาทีมันก็หนีหายไปแล้ว มอริสจึงเสนอให้ยิงเครื่องติดตาม เวลามันไปที่ไหน เราก็จะได้รู้ตำแหน่งของมัน แต่ติดปัญหาที่ว่าถ้าเราเอาเรือเขาไปใกล้ มันก็จะทำลายเรือทันที มีวิธีเดียวก็คือให้คนว่ายน้ำเข้าไปใกล้มัน แล้วค่อยยิงเครื่องติดตามเข้าไปที่ครีบของเจ้าเม็ก แต่ทว่าแล้วใครล่ะจะเป็นคนออกไปยิงเครื่องติดตาม ซึ่งมอริสก็พูดดักไว้ก่อนเลยว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น สุดท้ายก็ตกมาอยู่ที่พระเอกของเรา แม็กก็บอกว่าปืนยิงเครื่องติดตามระยะการยิงอยู่ที่100 ฟุต พยายามเข้าไปใกล้ๆมัน แล้วค่อยยิง เมื่อโจนาสยิงเครื่องติดตามเข้าไปที่ครีบได้สำเร็จ ดีเจก็ทำการดึงโจนาสกลับเข้ามาทันที แต่ทว่าเขากลับดึงเร็วเกินไป มันจึงดึงความสนใจของเจ้าเม็ก พวกเขาจึงได้รีบออกเรือ และพร้อมกับใช้เคนลากเขาเข้ามาให้เร็วที่สุด โจนาสก็กลับเข้าเรือได้ทันพอดี เกือบจะโดนเจ้าเม็กลากไปกินซะแล้ว จากนั้นพวกเขาก็ได้มาเตรียมยาสลบและเตรียมกรงฉลาม ซึ่งโจนาสก็ไม่เห็นด้วยกับกรงนี้ แต่แจ็คก็บอกว่าตู้นี้ทำมาจากโพลีคาร์บอเนตออกแบบมาเฉพาะไม่ให้แตกไม่ให้หัก และสามารถยืดหยุ่นเปลี่ยนรูปได้ และถ้าหากจะทำให้มันแตกได้ คงต้องใช้แรงกัด 8-9 แสนปอนด์แต่ว่าโจนัสก็ยังไม่ชอบอยู่ดีแหละ ส่วนคนที่จะลงไปยิงยาสลบก็คือซูยิน เพราะเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องฉลาม จึงรู้จุดว่าจะต้องยิงตรงไหน ยาสลบถึงจะได้ผลดีที่สุด เมื่อเธอลงมาที่ข้างล่าง พวกเขาก็ได้ปล่อยอาหาร เพื่อล่อเจ้าเม็กให้มาหาเธอ จากนั้นไม่นานเจ้าเม็กก็ได้เข้ามากัดที่กรงของเธอ ซูหยินจึงได้ยิงยาสลบเข้าไปที่เจ้าเม็กทันที มันจึงทำให้เจ้าเม็กโมโห ได้คิดที่จะกลืนเธอเข้าไปทั้งกรง โจนาที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้โดดลงน้ำไปช่วยเธอ แต่เจ้าเม็กมันก็ได้ลากกรงออกไป มันจึงทำให้สลิงที่ผูกกับเคนเหวี่ยงแจ็คตกลงทะเลไป เมื่อเจ้าเม็กที่เห็นแจ็คตกลงมาในน้ำ มันจึงได้ปล่อยกรงและว่ายน้ำตรงมาหาแจ็คทันที แต่ว่ามอริสก็ได้ช่วยเธอขึ้นมาได้ทัน ก่อนที่เจ้าเม็กจะเข้ามากินเธอ ส่วนทางด้านโจนาสก็ได้ลงมาช่วยซูยิน แต่ว่าออกซิเจนของเธอก็ใกล้จะหมด เพราะจากการโดนกระแทกจึงทำให้ถังออกซิเจนนั้นรั่ว แต่ทว่าเหตุร้ายก็ได้เกิดขึ้นอีก เนื่องจากเคนที่ติดอยู่กับเรือก็ได้หลุดออก และมันก็กำลังจะลากกรงของซูยินลงไปที่ก้นทะเล และยิ่งร้ายไปกว่านั้น เจ้าเม็กก็ได้ตรงไปหาพวกเขา ทางด้านคนบนเรือจึงได้รีบนำอาหารมาผูกไว้กับสลิงที่เคนอีกอัน แล้วล่อให้เจ้าเม็กมาติดกับดักที่วางเอาไว้ ส่วนทางด้านโจนาสก็ได้ช่วยซูหยินออกมาจากกรงได้สำเร็จ เจ้าเม็กที่หันกลับไปกินเหยื่อ ก็ได้หันกลับมาหาโจนาสอีกครั้ง แต่เมื่อเจ้าเม็กจะกินโจนาสมันก็ได้ถูกสลิงของเคนดึงรั้งเอาไว้ ระหว่างนั้นยาสลบก็ได้ออกฤทธิ์พอดี มันจึงทำให้เจ้าเม็กสลบไป เมื่อซูหยินฟื้นขึ้นมา ก็ได้พาเธอมาดูเจ้าเม็กที่จับมาได้ ระหว่างนั้นเองเจ้าเม็กอีกตัวที่มีขนาดใหญ่กว่ามาก ก็ได้กระโดดเข้าไปงับเจ้าเม็กที่อยู่บนเรือ มันจึงทำให้เรือพลิกคว่ำและพวกเขาก็ได้ตกลงไปในน้ำกันหมด พวกเขาก็ได้พากันว่ายขึ้นมาที่ซากเรือ แต่ว่าด็อกเตอร์จางก็อาการสาหัส พวกเขาจึงได้เรียกหาหมอ แต่ว่าตอนนี้หมอก็ได้ลอยคออยู่กับแจ็คที่ห่างจากเรือออกไป หมอจึงได้บอกให้แจ็คว่ายน้ำไปหาเรือ ส่วนเขาจะเป็นคนล่อเจ้าเม็กให้เอง เจ้าเม็กจึงได้เข้ามากินหมอ ส่วนแจ็คก็ได้รอดมาที่เรือ จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้นั่งเรือชูชีพกลับสถานี แต่ทว่าเจ้าเม็กก็ได้ไล่ตามพวกเขาไม่เลิก มอริสจึงได้โทรแจ้งพวกทหารรับจ้าง เพื่อให้มาจัดการเจ้าเม็ก เมื่อฮอของทหารรับจ้างมาถึงก็ได้ทำการยิงเครื่องติดตาม เข้าไปที่ครีบของเจ้าเม็ก แล้วก็ทำการยิงไล่มันออกไปจากพวกเขาทันที พอพวกเขามาถึงสถานี ด็อกเตอร์จางก็ได้จับพวกเขาไปแล้ว จากนั้นมอริสก็ได้เรียกทุกคนมาประชุม เขาได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับรัฐบาลไปแล้ว และพวกเขาก็กำลังส่งเรือพิฆาตมาจัดการกับเจ้าเม็ก มอริสจึงได้สั่งปิดสถานีนี้ และพรุ่งนี้เช้า เขาจะส่งเรืออพยพมารับพวกคุณ มอริสก็เสียใจกับพวกเขาเป็นอย่างมาก ที่ต้องมาเสียเพื่อนร่วมงานไป จากนั้นมอริสก็ได้นั่งฮอกลับไปก่อน แต่แทนที่เขาจะกลับบ้าน เขากลับไปล่าเจ้าเม็กเพื่อที่จะแก้แค้นให้กับทุกคนที่ถูกมันจัดการ มอริสได้สั่งให้ลูกน้องหย่อนระเบิดลงไปหลายลูก เพื่อให้แน่ใจว่ามันได้ตายแล้วจริงๆ เมื่อมันลอยขึ้นมามอริสจึงได้เข้าไปดูซาก แต่กลับพบว่านี่ไม่ใช่เจ้าเม็ก แต่มันเป็นซากวาฬ มอริสจึงสั่งให้ลูกน้องออกเรือไปจากที่นี่ทันที แต่ระหว่างที่เรือออกตัวแรง มอริสก็ได้ร่วงลงไปในน้ำ พวกลูกน้องก็ขับเรือออกไป โดยที่ไม่รู้เลยว่าหัวหน้าแก๊งได้ร่วงลงน้ำไปแล้ว มอริสจึงได้ถูกเจ้าเม็กแดกไปเป็นอาหาร ส่วนทางด้านสถานี พวกเขาก็รู้แล้วว่ามอริสนั้นโกหกพวกเขาว่าจะมีรัฐบาลมาจัดการกับเจ้าเม็ก แต่เมื่อพวกเขาโทรถามกับรัฐบาลแล้วก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย พวกเขาจึงได้แฮกระบบดาวเทียมของมอริสและตรวจหาตำแหน่งของเจ้าเม็กเพื่อที่จะไปจัดการกับมัน ไม่งั้นจะมีคนตายไปอีกเป็นจำนวนมาก จากนั้นพวกเขาก็ได้เตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดที่มี พร้อมกับยานไกเดอร์อีก2ลำ ซึ่งแจ็คก็จับสัญญาณได้ว่าเจ้าเม็กก็กำลังมุ่งตรงไปที่หาดซานยา ซึ่งก็มีผู้คนเป็นจำนวนมากที่ลงมาเล่นน้ำในหาดนี้ แต่ว่าพวกเขาก็คงไปไม่ทันแน่ จึงได้วางแผนใช้เสียงของวาฬล่อให้มันมาที่น้ำตื้น แล้วใช้ยานไกเดอร์จัดการมัน ตัดภาพมาที่เรือเจ้าสาว น้องหมาของเจ้าสาวก็ได้กระโดดลงไปว่ายน้ำเล่น แต่พอน้องเห็นเจ้าเม็กจึงได้เปลี่ยนใจว่ายน้ำกลับไปที่เรือดีกว่า เมื่อเจ้าเม็กที่เห็นน้องหมาจึงได้เข้าไปจัดการน้องทันที แต่ระหว่างที่มันลอยอยู่ใต้ผู้คน เครื่องติดตามก็ได้เกี่ยวเข้ากับโซ่จนหลุดออก จากนั้นทุกคนที่เห็นจึงได้พากันหนี ระหว่างนั้นเอง พวกซูหยินก็ได้ใช้เสียงวาฬล่อให้เจ้าเม็กหันมาสนใจพวกเขา เมื่อเจ้าเม็กได้ยินเสียงวาฬจึงได้ตรงไปหาพวกเขาทันที ซูหยินและโจนาสก็ได้ขับยานไกเดอร์กันคนละลำ เพื่อที่จะช่วยกันจัดการเจ้าเม็ก แต่เมื่อเจ้าเม็กมาถึงโจนาสก็ไม่สามารถยิง missile ได้ เพราะมันอยู่ใกล้เรือมากเกินไป โจนาสจึงได้ล่อมันออกห่างจากเรือ เมื่อเจ้าเม็กใกล้ตามโจนาสไป ยานของเขาก็ได้ไปกระแทกเข้ากับโขดหิน จึงทำให้ยานเสียหายเล็กน้อย โจนาสจึงได้ล่อให้ไปทางซูยิน เธอจึงได้ยิง missile ไปใส่เจ้าเม็ก แต่ว่าเธอก็ยิงพลาด จึงทำให้เจ้าเม็กไม่เป็นอะไร จากนั้นซูยินก็ได้ล่อเจ้าเม็กไปหาโจนาส แต่โจนาสก็ดันยิง missile ไม่ออก เพราะมันได้เสียตอนที่ไปกระแทกกับโขดหิน ระหว่างนั้นฮอของนักข่าวที่บินมาถ่ายก็ดันบินชนกัน มันจึงทำให้ร่วงตกลงมาที่เรือ ทุกคนที่อยู่บนเรือจึงได้พากันกระโดดลงน้ำทันที โจนาสจึงได้ล่อเจ้าเม็กให้ห่างออกจากเรือ ส่วนซูหยินก็ได้ขึ้นมาช่วยทุกคนแล้วพาไปที่ปลอดภัย ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเหลือที่จะจัดการกับเจ้าเม็กแล้ว โจนาสจึงคิดที่จะใช้ยานไกเดอร์พุ่งเข้าไปจัดการเจ้าเม็ก เขาจึงได้ใช้ปีกของยานไกเดอร์ปาดเข้าไปที่ท้องของมัน มันจึงทำให้เจ้าเม็กบาดเจ็บสาหัสเป็นอย่างมาก แต่ทว่าหางของเจ้าเม็กก็ได้ไปฟาดเข้ากับยานไกเดอร์ มันจึงทำให้ยานนั้นเสียหายเป็นอย่างมาก เจ้าเม็กจึงได้หันกลับมางับยานของเขา โจนาสจึงได้ออกมาแล้วใช้เหล็กแทงเข้าไปที่ตาของมัน จากนั้นเจ้าเม็กมันก็ได้ตายลง แล้วเจ้าฉลามตัวเล็กก็ได้เข้าไปรุมกัดกินเจ้าเม็กทันที แต่ก็มีฉลามตัวหนึ่งมันได้พุ่งตรงมาหาโจนาสแต่ว่าซูหยินก็ได้เข้ามาช่วยเขาไว้ได้ทัน แล้วโจนาสก็ได้เกาะยานไกเดอร์กลับออกไป ส่วนเพื่อนร่วมทีมก็ได้มาอยู่บนเรือของเจ้าสาว ส่วนน้องหมานั้นยังไม่ตาย น้องยังคงว่ายน้ำเล่นในทะเล คงคิดว่าที่นี่เป็นสระว่ายน้ำหลังบ้านของน้อง ซูหยินและโจนาสก็ได้กลับมาฉลองกับเพื่อนของพวกเขา แด่เพื่อนที่จากไปและคนที่ยังอยู่ ส่วนน้องหมาก็ได้ว่ายน้ำกลับมาหานุชและบอกว่าคราวหน้าพาน้องมาเที่ยวเล่นที่นี่อีกนะนุช แล้วหนังก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆอีกนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ